อันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่น้ำท่วม ถนนไปแล้วนะครับ เส้น สารคามโกสุมนะครับ ก่อนขาเข้า เส้นท่าสงครนะครับ น้ำก็ ไหลท่วมถนนแล้วนะครับ รถเล็กก็ระมัดระวังนะครับ ยังสัญจรได้นะครับสำหรับรถเล็กนะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ก็ ระมัดระวังนะครับ หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะครับ
อ่า รถมันใหญ่
บ่ายๆน่าจะมีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ ก็ขอให้ หลีกเลี่ยงดีกว่านะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ควรผ่านนะครับ เป็นระยะทางยาวพอสมควรนะครับ เส้นนี้นะครับ